เข้าไปกดติดตามช่อง Shift Review กันก่อนเลยเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดวันนี้เราจะพามาดูรายละเอียดของ Nissan Frontier สองพันยี่สิบห้า กระบะขนาดกลางที่กำลังเป็นกระแสแรงในปีนี้รุ่นใหม่ มาพร้อมความโดดเด่น ทั้งด้านดีไซน์สปอร์ตสมรรถนะ และเทคโนโลยีครบครันถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบกระบะลุยได้ทุกทาง พร้อมความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารรีวิวนี้มีคำตอบครบแน่นอน Nissan Frontier เป็นกระบะที่มีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและดีไซน์ดุดันมาโดยตลอด แต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นั้น ได้ยกระดับขึ้นอีกขั้นด้านภายนอกดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงทันสมัย เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบ ให้คมเข้ม และมีมิติดูแข็งแรงแต่มาพร้อมความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตเต็มขั้นล้ออัลลอยลายใหม่ และตัวเลือกสีสันที่หลากหลายเพิ่มความโดดเด่นได้อย่างลงตัว ขุมพลังของ Frontier สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดแปด ลิตร ที่ให้แรงม้า และแรงบิดเพียงพอทั้งการขับในเมือง และการออกทริปนอกถนนระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดตอบสนองได้รวดเร็ว และช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีมีสมดุลระหว่างความแรง และความคุ้มค่าในด้านการใช้งานจริงไม่ว่าจะลากพ่วงบรรทุกของหนักหรือขับลุยไปต่างจังหวัดก็มั่นใจได้เต็มที่ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความกว้างขวาง และวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งนั่งสบายแม้เดินทางไกลคอนโซลกลาง และแผงหน้าปัดดีไซน์ทันสมัย ใช้งานง่ายมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับเพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังมี ระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่ง และเครื่องเสียงพรีเมียม เพื่อความบันเทิงตลอดการเดินทาง ด้านความปลอดภัย Frontier สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มเทคโนโลยี ช่วยขับขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนการออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน สำหรับสาย offroad ก็ไม่ผิดหวัง Frontier รุ่นใหม่นี้มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมโหมดการขับหลากหลายมีระบบควบคุมการลงทางลาดชัน และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้ทั้งแข็งแรงและนุ่มนวลทำให้ลุยเส้นทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจ โดยรวมแล้ว Nissan Frontier สองพันยี่สิบห้า เป็นกระบะขนาดกลางที่คุ้มค่า ในทุกด้านดีไซน์ สวยสปอร์ตสมรรถนะจัดเต็ม พร้อมเทคโนโลยี และระบบความปลอดภัยครบครันเหมาะทั้งสำหรับคนทำงานคนชอบเดินทางท่องเที่ยว และคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้รอบด้าน นี่คือทั้งหมดของรีวิว Nissan Frontier สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Shift Review และกดถูกใจแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ Frontier รุ่นใหม่นี้คุณคิดว่ามันเหมาะเป็นกระบะคู่ใจคันต่อไปของคุณหรือไม่ติดตามเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวและข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจจาก Shift Review